เดมอน จอมมารสุดแข็งแกร่งที่เด็กที่ถูกเลือกไม่สามารถเอาชนะได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและนี่คือรายการ The Enemy ครับผมศัตรูในคลิปนี้นะครับมาจากเรื่องดิจิมอนครับผมเป็นดิจิมอนภาคสองนะครับศัตรูตัวนั้นคือเดมอนนั่นเองนะแต่ว่าต้องบอกก่อนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่า ตัวของเดมอนเนี่ยมันมีลูกน้องมาด้วยนะครับผมคือมันเป็น part ที่เป็น part ของเดมอนเลยนะครับในดิจิมอนภาคสองเนี่ยผมก็เลยอยากจะทำ part ของศัตรูคือเดมอนเนี่ยเป็นสอง part นะครับผมก็คือ part แรกเนี่ยจะพูดถึงลูกน้องก่อนนะครับว่าเป็นลูกน้องของเดมอนเนี่ยมีตัวอะไรบ้างเนาะแล้วก็เดี๋ยว part สองเนี่ยค่อยเจาะลึกไปที่การต่อสู้กับเดมอนอีกทีหนึ่งนะครับผมจะเกริ่นให้ฟังอย่างนี้ก่อนละครับเราเรียกว่าเป็นพวกกองทัพของเดมอนละกันนะครับกองทัพของเดมอนเนี่ยปรากฏตัวขึ้นในดิจิมอนภาค Zero Two นะครับผมในช่วงที่เด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยเขาเพิ่งได้ไปเคลียร์ภารกิจการทำลาย Dark Tower ทั่วโลกมานะครับซึ่งในตัวอิจิโจจิเคนเนี่ยเขามีเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดอยู่นะเออแล้วทีนี้เนี่ยเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดก็เป็นสิ่งที่เดมอนต้องการซึ่งอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะผมไม่ชัวร์ว่าเดมอนเนี่ยเขาจะเอาเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดไปทำอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเขาก็เลยจะเอามาชิงตัวอิจิโจจิเคนไปนะครับเพื่อที่จะเอาเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดซึ่งถ้าเกิดว่าได้ตัวอิจิโจจิเคนไปเนี่ยผมคิดว่าอิจิโจจิเคนไม่น่าจะรอดนะครับน่าจะถึงขั้นตายเลยเพราะว่าเดมอนน่าจะต้องการควักไอตัว เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดที่อยู่ที่ต้นคอของอิจิโจจิเคนที่เคยโดนนะครับพอเดมอนปรากฏตัวขึ้นเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมีลูกน้องตามมาด้วยนะครับมีลูกน้องตามมาสามตัวด้วยกันนะครับก็คือมารินเดวิมอนเลดี้เดวิมอนแล้วก็สเกลซาตามอนนะครับก็ในฉากนั้นน่ะที่พวกกองทัพของเดมอนปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยพวกลูกน้องมาก่อนนะครับเราจะได้เห็นว่าไอ้ลูกน้องทั้งสามตัวเนี่ยมันมีบทบาทที่เข้ามาต่อสู้กับพวกเด็กที่ถูกเลือกนะครับโดยเด็กที่ถูกเลือกที่มีบทบาทต่อสู้กับดิจิมอนที่เป็นลูกน้องของเดมอนนะครับเขาเนี่ยยังสามารถใช้พลังในการแปลงร่างเป็นร่างสมบูรณ์ได้อยู่นะครับพวกไทจิโคชิโร่อะไรพวกนี้แต่ว่ามันมีจังหวะที่ต่อสู้กับสเกลซาตามอนนะครับก็คือว่าอ่ามันทำให้พลังของเด็กๆที่ถูกเลือกรุ่นแรกเนี่ยเขาไม่สามารถแปลงร่างเป็นร่างสมบูรณ์ได้แล้วนะครับดิจิมอนของเขาก็เลยต้องกลับไปที่โลกดิจิตอลก่อนอ่าทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเด็กที่ถูกเลือกของภาค Zero Two นะครับพวกเดซุเกะนั่นเองอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกใน part ของลูกน้องที่ชื่อสเกลซาตามอนก่อนเลยนะครับผมสเกลซาตามอนเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าเออตอนทำ research ตัวเนี้ยผมอะเพิ่งรู้ไว้ว่าสเกลซาตามอนอะเฮ้ยมันเป็นร่างสมบูรณ์นี่หว่าไม่เคยสังเกตเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยมันสุดยอดมากนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนไปดูในภาค Zero Two เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าไอ้สเกลซาตามอนที่มันปรากฏตัวขึ้นมานะครับมันสามารถเล่นงานดิจิมอนร่างสมบูรณ์ของพวกเด็กที่ถูกเลือกพวกแบบไทจิพวกโคชิโร่อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมซึ่งความแข็งแกร่งเบอร์นี้ก็ว่าสุดยอดแล้วนะครับแต่ว่ามันแข็งแกร่งมากกว่าตรงที่ว่าอพอสู้ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยไพดามอนก็แปลงร่างนะครับเป็น Imperial Dramon นะครับซึ่ง Imperial Dramon เป็นร่างสุดยอดนะครับแล้วไอ้สเกลซาตามอนมันก็งงนิดนึงว่า แปลงร่างขั้นสุดยอดอย่างนั้นเหรอ มันก็เลยใช้ท่าเนลโบนนะครับโจมตีใส่ Imperial Dramon ซึ่งท่าเนลโบนของสเกลซาตามอนร้ายกาจมากนะครับเขาสามารถทำลายข้อมูลของ Imperial Dramon ทำให้ Imperial Dramon เนี่ยจอดับเลยครับผมไม่สามารถขยับตัวได้เออเคลื่อนที่ไม่ได้ปุ๊บอ่าพวกเด็กที่ถูกเลือกก็เลยแบบตกใจเลยว่าโอ้โหพลังมาขนาดนี้เลยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ใช้ท่าเนลโบนในการโจมตีพวกดิจิมอนร่างสมบูรณ์ของพวกเด็กๆที่ถูกเลือกคนอื่นด้วยนะครับทำให้พวกแบบดิจิมอนของเด็กๆที่ถูกเลือกกลับเป็นร่างเจริญวัยกันหมดเลยอะไรเงี้ยเออซึ่งการโจมตีระดับนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากเลยนะครับแต่ว่าสเกลซาตามอนเนี่ยเขาก็ไม่เผด็จศึก Imperial Dramon นะครับแล้วทีนี้เนี่ย Imperial Dramon ได้รับพลังจากพวกอากุมอนก่อนที่อากุมอนจะกลับไปยังโลกดิจิตอลนะครับพวกแบบว่าเทนโตมอนโกมามอนอากุมอนอะไรพวกเนี้ยเขาก็มอบพลังให้กับ Imperial Dramon นะครับซึ่งพลังตรงนี้แหละมันทำให้ Imperial Dramon เนี่ยสามารถแปลงร่างเป็น Fighter Form ได้นะครับพอแปลงร่างเป็น Fighter Form เสร็จปุ๊บเนี่ยสติสัมปชัญญะก็กลับมาแล้วก็เข้าต่อสู้กับสเกลซาตามอนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสเกลซาตามอนแม่งมันเอารถบัสอะเป็นตัวประกันนะครับผมพวกแบบมีคนอยู่ในรถบัสมากมายเลยมันก็เอาเป็นตัวประกันเสร็จปุ๊บเนี่ย Imperial Dramon ที่เป็น Fighter Form แล้วก็ใช้โปรจิตอนเลเซอร์นะครับโจมตีใส่สเกลซาตามอนดอกเดียวดับเลย ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งพอสมควรเลยนะที่ต้องทำให้แบบดิจิมอนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเด็กที่ถูกเลือกรุ่นสองเนี่ยออกโรงกันเลยทีเดียวนะครับอืมก็หลังจากสเกลซาตามอนตายนี่แหละครับผมเดมอนก็ปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับโดยที่ตอนแรกพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็มีความตกใจว่าแบบเอ๊ะไอพวกอัลเคนิมอนเนี่ยมันมีพวกด้วยเหรอนะครับแต่ว่าความเป็นจริงก็เฉลยว่าเดมอนเนี่ยเขาไม่ใช่พวกของอัลเคนิมอนแต่อย่างใดนะครับอ่าซึ่งก็เขาบอกว่าเขาจะมาชิงตัวอิจิโจจิเคนในตัวอิจิโจจิเคนเนี่ยมีสิ่งที่เขาต้องการอยู่อ่าซึ่งก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดนะครับอิจิโจจิเคนก็รู้นะว่าจะโดนอะไรนะครับทีนี้ก่อนที่จะเอาตัวอิจิโจจิเคนไปได้เนี่ยพวกอัลเคนิมอนก็โผล่มานะครับพอพวกอัลเคนิมอนโผล่มาปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าขอตัดหน้านะครับท่านเดมอนนะซึ่งอัลเคนิมอนเนี่ยเขาก็น่าจะรู้ชื่อเสียงเรียงนามของเดมอนมาพอสมควรละเขาก็เลยไม่คิดจะต่อกรด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเขาต้องชิงอิจิโจจิเคนไปนะครับโดยที่อิจิโจจิเคนต้องไปเพราะว่ามีเด็กที่เป็นตัวประกันอยู่ในรถบรรทุกที่อัลเคนิมอนมานะครับอ่าโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวเดมอนอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็เป็นการที่เราจะได้เห็นไอสเกลซาตามอนที่เป็นลูกน้องตัวแรกที่ปรากฏตัวขึ้นมาต่อสู้กับพวกเด็กที่ถูกเลือกนี้แม่งโคตรเก่งนะครับทีนี้ลูกน้องของเดมอนก็จะเหลืออยู่สองตัวนะครับก็คือมารินเดวิมอนแล้วก็เลดี้เดวิมอนนะครับผมซึ่งไอการต่อสู้นี้มันก็จะเป็นตอนต่อไปนะครับโดยมารินเดวิมอนมีคู่ต่อสู้เนี่ยคือชัคโคมอนครับผมทาเครุกับอิโอริก็ต้องไปช่วยดูว่าแบบชัคโคมอนจะต่อสู้กับมารินเดวิมอนสามารถเอาชนะได้ไหมนะครับแล้วก็เลดี้เดวิมอนเนี่ยตอนแรกนะครับที่ปรากฏตัวขึ้นช่วงแรกเนี่ยเขาต่อสู้กับแองเจลมอนนะครับใครที่เคยดูภาคแรกก็จะตกใจว่าแบบเอ้เลดี้เดวิมอนมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยมาต่อสู้กับแองเจลมอนอีกไหมนะอะไรงี้มีตบกันฉาดฉาดนิดนึงครับแต่ว่าคู่มือของเลดี้เดวิมอนเนี่ยในตอนต่อไปเราก็จะได้เห็นว่าเป็นซิลฟีมอนนะครับผมซิลฟีมอนเนี่ยก็ต่อสู้กับเลดี้เดวิมอนไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่กันดูครับผมว่าเลดี้เดวิมอนกับมารินเดวิมอนเนี่ยเขามีชะตากรรมเป็นอย่างไรนะครับผมเลดี้เดวิมอนนะครับผมก็เป็นดิจิมอนที่เป็น ผู้หญิงเนาะที่มีความเขาเขาเป็นเผ่าไอ้นางฟ้าตกสวรรค์ไงเออแล้วก็เป็นดิจิมอนไวรัสนะครับซึ่งพอขึ้นชื่อว่าเดวิมอนมันไม่น่าจะใช่คนดีอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ต่อสู้กับซิลฟิมอนนะครับผมซึ่งการต่อสู้เนี่ยของเลดี้เดวิมอนกับซิลฟิมอนค่อนข้างจะสูสีจนมีจังหวะที่เลดี้เดวิมอนเนี่ยเขาใช้ท่าไม้ตาย Darkness Wave ของเขาเนี่ยในการที่จะโจมตีใส่ซิลฟิมอนนะครับซิลฟิมอนก็ร่วงลงมานะครับพอร่วงลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเลดี้เดวิมอนก็ตามลงมาเนาะกะจะปิด job ซิลฟิมอนแล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเลดี้เดวิมอนก็นึกสนุกนะไปเอามนุษย์ที่อยู่บริเวณนั้นมาเป็นตัวประกันนะครับโดยที่มิยาโกะโกรธมากว่าแบบไอ้ดิจิมอนขี้ขลาดแบบเนี้ยยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาดเลยอะไรเงี้ยมิยาโกะก็เข้ามาช่วยซิลฟิมอนไว้นะช่วยเด็กคนที่ถูกเลดี้เดวิมอนจับเป็นตัวประกันด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเลดี้เดวิมอนก็รู้สึกว่าแหมมาขวางกันได้นะอะไรเงี้ยซึ่งมิยาโกะก็พูดด่าเลดี้เดวิมอนแล้วเป็นดิจิมอนที่ขี้ขลาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเลดี้เดวิมอนก็ไม่สนนะครับแล้วเขาบอกว่านี่คือวิธีการของเขาแล้วก็เลดี้เดวิมอนจะพุ่งจัดการมิยาโกะแต่ว่าซิลฟิมอนสามารถใช้ Top Gun ปิดฉากเลดี้เดวิมอนได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ในช่วงที่ทั้งพวกไดซุเกะกำลังตามรถบรรทุกของอาคินิมอนไปเราก็จะได้เห็นว่ามารินเดวิมอนเนี่ยมันก็คอยพยายามที่จะขวางผมเข้าใจว่ามันขวางพยายามจะขวางการไล่ล่าของพวก ไดซุเกะนะแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่แบบว่าคลั่งทำลายเมืองเล่นๆก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> มารินเดวิมอนมันดูไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยมีกระจิกกระใจในการต่อสู้กับเด็กๆที่ถูกเลือกเท่าไหร่นะครับเท่าที่สังเกตเออทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามารินเดวิมอนเนี่ยเขาต่อสู้กับชัคโคมอนโดยที่มันจะมีฉากหนึ่งที่ทั้งทาเครุแล้วก็อิโอริเนี่ยเขาไปช่วยโรงพยาบาลที่อยู่บริเวณที่มารินเดวิมอนต่อสู้กับชัคโคมอนนะครับโดยที่มันมีจังหวะที่มารินเดวิมอนเนี่ยเขาสะบัดไอ้ตรงที่เป็นคล้ายๆหนวดของเขาเนี่ยเข้ามาที่ตรงโรงพยาบาลนะครับแล้วทีนี้เนี่ยชัคโคมอนก็เห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยใช้ท่าอารามิตามะนะครับในการปิดฉากมารินเดวิมอนไปซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดจบของเลดี้เดวิมอนแล้วก็มารินเดวิมอนนะครับซึ่งอันนี้มันจะมีเรื่องราวอันนึงที่น่าคิดมากเลยก็คือว่าทั้งอิโอริแล้วก็มิยาโกะเนี่ยเขารู้สึกเจ็บปวดใจมากเลยกับการที่เขาต้องมาสังหารศัตรูแบบนี้นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกเวลาเขาต่อสู้กับพวกดิจิมอนเนี่ยเดในภาคสองนะครับเราจะได้รู้ว่าดิจิมอนชั่วร้ายมันมี Evil Ring ติดอยู่เขาก็ต้องทำลาย Evil Ring ถูกปะแล้วดิจิมอนที่ต้องฆ่าก็คือเป็นดิจิมอนทาวเวอร์ซึ่งมันไม่ใช่ดิจิมอนที่มีชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ฆ่าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็นดิจิมอนที่มีชีวิตจิตใจแบบนี้แม้ว่ามันจะเป็นแบบดิจิมอนที่ชั่วขนาดไหนอะไรเงี้ยการฆ่าดิจิมอนเหล่านี้ก็เป็นความเจ็บปวดของทั้งอิโอริแล้วก็มิยาโกะนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของมารินเดวิมอนเลดี้เดวิมอนแล้วก็สเกลซาตามอนนะครับผมซึ่งก็เป็นดิจิมอนระดับร่างสมบูรณ์กันหมดเลยนะครับผมมารินเดวิมอนก็เป็นดิจิมอน น้ำใช่ไหมแล้วก็เลดี้เดวิมอนก็เป็นดิจิมอนที่ปรากฏตัวออกมาจากภาคเก่าส่วนสเกลซาตามอนก็มีความแข็งแกร่งเบอร์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมสามารถเล่นงานเด็กที่ถูกเลือกหลายคนได้ในทีเดียวซึ่งพอการต่อสู้กับมารินเดวิมอนแล้วก็เลดี้เดวิมอนจบลงนะครับซึ่งต้องบอกว่าการต่อสู้ค่อนข้างจะกินเวลาเพราะว่าช่วงแรกที่มีการ ชิงตัวอิจิโจจิเคนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกอัลเคนิมอนก็พาหนีไปใช่ไหมระหว่างนั้นน่ะยังเป็นช่วงกลางวันอยู่แต่ว่าไปไปมาก็เป็นช่วงกลางคืนซะแล้วนะครับโดยที่พอมารินเดวิมอนกับเลดี้เดวิมอนถูกกำจัดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกไดซุเกะก็ไล่พวกอัลเคนิมอนทันพอดีนะครับโดยจังหวะที่กำลังจะไล่ทันแล้วเนี่ยก็คือกระโดดขึ้นรถบรรทุกของอัลเคนิมอนเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกแบบอิจิโจจิเคนกับพวกเด็กๆก็อยู่ในนั้นนะครับโดยที่กำลังจะได้ตัวละกำลังจะชิงตัวเคนกลับมาได้แล้วอะไรเงี้ยเดมอนก็ปรากฏตัวขึ้นมาซะก่อนครับผมซึ่งก็เป็นการจบตอนที่ สี่สิบสี่ นั้นไปนะครับเออก็อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับว่านะถ้าเกิดว่าเราดูนะผมจำได้ความรู้สึกว่าพอเดมอนมันโผล่มาปุ๊บเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้สามตัวเมื่อกี้มันเก่งแล้วนะถ้าเกิดว่าเดมอนต้องมาต่อสู้กับพวกเด็กที่ถูกเลือกเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนอะไรเงี้ยเออก็เป็นความตื่นเต้นเบอร์นั้นไปนะครับแต่ว่า part ของที่เป็นเดมอนเนี่ยที่เป็นตัวของเดมอนต่อสู้กับพวกเด็กที่ถูกเลือกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเข้ามาพูดกันในรายละเอียดในคลิปหน้าละกันนะครับอันนี้ part แรกของศัตรูคือเดมอนก็ให้เป็นสามลูกสมุนของเดมอนไปก่อนละกันนะครับผมและสไตล์ผมเนี่ยก็ต้องถามทิ้งท้ายไว้นะครับเวลาที่มีอะไรแบบว่าออกมาเป็นตัวละครหลายตัวอย่างนี้นะครับคุณชอบตัวละครที่เป็นลูกน้องของเดมอนตัวไหนมากที่สุดก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมชอบสเกลซาตามอนมากสุดเลยนะเพราะว่าตอนแรกเห็นมันเก่งขนาดนี้นึกว่ามันเป็นร่างสุดยอดไปแต่ว่าที่จริงมันเป็นแค่ร่างสมบูรณ์นะครับแต่ว่ามีความแข็งแกร่งที่น่ากลัวมากนะครับสามารถเล่นงานเด็กที่ถูกเลือกได้อย่างราบคาบกันเลยทีเดียวเนาะโอเคสำหรับ The Enemy ตอนศัตรูคือเดมอน part สองก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับทำเสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บก็เดี๋ยวอัพปั๊บเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ